ช่วงนี้ใน YouTube มีอะไรให้ดูบ้างเนี่ย โอ้โห คนกินข้าวผัด อะไรวะเนี่ย นี่มันเกย์กินข้าวผัดอะไรวะเนี่ย แต่ในคลิป โอ้ยโอ้โห ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ ตอน เอ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว คลิปนี้น่าสนใจท่านผู้ชมเราดูเลยแล้วกันนะคลิปนี้ น่าจะสนุกในคลิปนี้เนี่ย เฮ้ย ก่อนอื่นแป๊บนึงนะ เราขอปรับก่อน ชึบ เอ้ย เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้คืออะไร พอเราหันกล้องแบบนี้ แล้วพอเรากดเริ่มวิดีโอ มันกดไม่ได้เลย เอ้ย เดี๋ยวมันกดไม่ได้ เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย YouTube bug ท่านผู้ชม โอ้ my god ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีบั๊กอะไรแบบนี้ด้วยท่านผู้ชม หันให้เป็นแนวนอน จากนั้นหันให้เป็นแนวตั้ง จากนั้นรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ดิ หวังว่าจะไม่เป็นนะ ไม่เป็น แล้วเมื่อกี้เป็นได้ไง เดี๋ยวเราลองคลิปนี้ดีดิ อะไรวะ อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้มันบั๊กเหรอ อ๋อ สงสัยเมื่อกี้น่าจะบั๊กนะผู้ชม น่าจะบั๊กนะ โอเคนะ ก็ผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วผู้ชม แป๊บนึงนะผู้ชม ขอไปเอาน้ำมาก่อน หิวน้ำ โอเคนะ กลับเข้าเรื่อง ก็วันนี้ผมได้คอนเทนต์แล้วก็คือ คอนเทนต์ทำไม YouTube มัน ท่านผู้ชมเคยประสบปัญหานี้ไหม คือใน YouTube ดู YouTube อยู่ดีๆ เจอบั๊กแปลกๆใน YouTube ท่านผู้ชม ใช่ ผมเจอหลายรอบมาก อันนี้แบบบั๊กส่วนตัวเลยนะ ชอบเป็นบ่อย ก็คือ YouTube เนี่ย พอเราลงคลิปไปใช่ไหม ลงคลิปแล้ว ในหนึ่งคลิปใช่ไหม สมมติเดี๋ยวผมหาคลิปเก่าๆก่อน เดี๋ยวนะ หาคลิปเก่าๆก่อนนะ ไอคลิปเนี้ย การดูจอหน้า การโดนจ้องหน้าชม ไอคลิปการโดนจ้องหน้าเนี่ย เห็นไหม ที่จริงสมัยก่อนผมเคยได้ 4 วิวนะ ถ้าประมาณ 4 วิวใช่ไหม น่าจะ 4 วิวที่จำได้ หรือไม่ก็ 2 วิวนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะ แล้วคือตอนนั้นได้ 2 วิวใช่ไหม น่าจะประมาณ 2 วิว แล้วตอนนั้นอยู่ดีๆ ผมกลับมาดูที ลดเหลือแค่ 1 วิวเลย แบบคน ยอดดูเนี่ย ยอดดูลดเหลือแค่คนเดียวนะ ที่จริงระบบ ที่จริงมันไม่สามารถลดยอดแบบ มันไม่สามารถลดยอดดูกันได้นะ เดี๋ยวอธิบายไม่เข้าใจ เดี๋ยวไปอธิบายเพิ่ม โอเค คราวนี้น่าจะอธิบายได้ดีนะ สมมุติถ้าคนดูเข้ามาเนี่ย สมมุติอันนี้คือกรอบช่องแล้วนะ นี่จะเป็นช่องคนแบบทำแนวคอนเทนต์คนกลางนะ แล้วพอเรามีคนดูใช่ไหม โอเค คนดูนี่คือตัวเลขคนดูท่านผู้ชม ถ้าได้ 2 นะ แล้วพอเรากลับมาดูอีกที บางทีแบบ มันก็จะได้สักประมาณ หนึ่งนะมันได้หนึ่งเฉยมันลดได้ไง มันไม่สามารถลดยอดแบบยอดคนดูได้นะ แบบมันไม่สามารถลบได้นะ คือแบบถ้าเป็นผู้ติดตามนี่ลบได้แบบถ้าเป็นผู้ติดตามนี่สามารถแบบคนสามารถเลิกติดตามได้แล้วจากนั้นผู้ติดตามก็จะลดนะ แต่อันนี้มันเป็นยอดคนดูไง มันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันต้องยึดมันต้องเห็นมันต้องแบบมันลบไม่ได้อะแต่บางทีมันก็จะ สมมติ คนดูหนึ่งคนแล้วจากนั้นก็ลดเหลือศูนย์ลดเหลือศูนย์คนเฉยนะงงมากเลย มันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชม แต่มันก็เป็นไปได้แล้วแต่มันก็เป็นไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้โหคือระบบ YouTube นะเป็นอะไรที่แบบ นั่นแหละนะ มัน bug เยอะมากเลยอะเออ ก็นั่นแหละ เออสมมุติคนดู10คนอย่างนี้ แล้วพอกลับมาดูหลายชั่วแล้วพอเราย้อนกลับมาดู สมมุติถ้าเราปล่อยไว้1ชั่วโมงไหมแล้วกลับมาดู คนดูสักเหลือประมาณเก้ากับเก้าคนเนี่ยงงมากเลยเป็นไปได้ไงวะเก้าคนแบบมันลดยอดคนดูไม่ได้โยม มันไม่มีทางลดคนดูที่มาดูเรา มันไม่สามารถลดยอดคนดูเราได้นะ คือเขาดูแล้วเขาต้องดูเลยนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ไปเลยนะ ถ้าเขาดูถึง11คนแล้วเขาต้องดูถึง11คนแล้วนะ มันไม่สามารถลดยอดตรงนี้ได้นะผู้ชม มันไม่สามารถลดได้เอาตามตรงเนี่ยมันไม่สามารถลดได้ ถ้าเขาดูแล้วเขาต้องดูเลยนะ เข้าใจไหมแต่น่าจะเป็นที่ AI YouTube น่าจะเป็นที่ระบบ YouTube นะ ก็ไม่รู้นะ YouTube มัน bug ไงคุณผู้ชม bug ไง เออ ถ้าใครเจอ bug แปลกๆก็คอมเมนต์กันได้นะ เออ หลักๆที่ผมจะเจอสักประมาณนี่นะ คนดูสักประมาณนั่นแหละ bug แปลกๆเยอะมากเลย อาจจะอธิบายไม่เข้าใจนะ แต่ก็ต้องทำให้เข้าใจเองนะว่าผมจะสื่ออะไร ก็เข้าใจหน่อยนะ เข้าใจไหม เข้าใจผมหน่อย ผมเจอ bug มาบ่อยมากท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจกันดีนะ ถ้าคนที่เล่น YouTube มาบ่อยนะแอบดู YouTube มาบ่อย แล้วก็สร้างช่องบ่อยๆนะ ก็น่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดดีนะ โอเคนะคลิปนี้ก็บายแล้วแหละ